อุ้ม ลักขณา ประกาศ ผ่านไอจี ติดโควิดทั้งครอบครัวแจ้งไทม์ไลน์ไปไหนมา อุ้ม ลักขณา ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็เกิดขึ้น อุ้มขอแจ้งไทม์ไลน์ไว้ตรงนี้นะคะ ขีดวันที่ 7 เมษายน 16.00 น.เดินทางไปตรวจเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่โรงพยาบาล BNH กรุงเทพมหานคร หลังทราบผลว่าพี่เพชรติดเชื้อไวรัสโควิด-19 วันที่ 8 เมษายน กักตัวอยู่ที่บ้านพี่เพชร วันที่ 9 เมษายน กักตัวอยู่ที่บ้านพี่เพชรดอกจันโรงพยาบาลแจ้งผลออกมาว่าไม่พบเชื้อไวรัสโควิด-19 ดอกจัน แต่เนื่องทางคุณหมอแจ้งว่าให้แยกกันกักตัว อุ้ม และครอบครัว จึงได้ติดต่อไปที่เทศบาลตำบลหนองจอม จ.เชียงใหม่ เพื่อขอรับไปกักตัวที่บ้านที่เชียงใหม่ จากนั้นได้เดินทางจากกรุงเทพมหานคร โดยรถตู้ส่วนตัว ออกเดินทางตอน 2 ทุ่ม โดยไม่ได้แวะพักระหว่างทางที่ไหน วันที่ 10 เมษายน ถึงบ้านที่เชียงใหม่เวลา 5 นาฬิกา กักตัวอยู่บ้าน วันที่ 11-12 เมษายน กักตัวอยู่บ้าน วันที่ 13 เมษายน กักตัวอยู่บ้าน อุ้ม พี่บอล น้องดิสนีย์ เริ่มมีไข้ วันที่ 14 เมษายน เดินทางไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด-19 วันที่ 15 เมษายน ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าอุ้ม พี่บอล น้องดิสนีย์ ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยทั้ง 3 ได้เข้ารับการรักษาตามมาตรการที่รัฐกำหนดเรียบร้อยแล้ว ส่วนน้องการ์ตูน และพี่เลี้ยงน้องดิสนีย์ผลเป็นลบยังไม่ติดเชื้อ ขณะนี้อยู่ระหว่างกักตัว และจะเข้าทำการตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งค่ะ